สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูวันนี้ของเราก็จะเป็นเมนูแกงเลียงกุ้งสดใส่ปลาย่างด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ ผักต่างๆของเราก็จะมีนะคะ ฟักทองนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดค่ะ มีเห็ดนางฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็บวบนะคะ อ่า แล้วก็มีใบแมงลักค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ มีกุ้งสดค่ะ มีปลาย่างนะคะ พริกไทย เกลือ กะปินะคะ หอมแดงนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาผงชูรสนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไป เตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะเพื่อนๆ เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เรามาเตรียมวัตถุดิบก่อนเลยนะคะ โอเค เพื่อน ล้างให้สะอาดนะคะ บีบน้ำหน่อยนะคะ บีบน้ำให้แห้งๆหน่อย เห็ดที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเค หลังจากนั้นเราก็เตรียมบวบของเราเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เราก็เปาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเปาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างสักรอบหนึ่งสองรอบนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เรามาเตรียมหั่นข้าวโพดกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ข้าวโพด ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ข้าวโพดเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ โอเคเนาะ ค่ะ เราก็หั่นเลยนะ ตาม ตามความต้องการของเรานะคะ เพื่อนๆ ต้องการขนาดไหนเราก็หั่นไปเลยนะคะ ค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ และเดี๋ยวเราก็ไปลงมือทำกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เรามาตำเครื่องแกงก่อนนะคะ เพื่อนๆ นั้นเราก็ใส่หอมแดงลงไปตำเลยค่ะ เพื่อนๆ จากนั้นเราก็ใส่กะปิลงไปนะคะ เพื่อนๆ ได้แล้วค่ะ เพื่อนๆ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็ทำการ เรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ เพื่อนๆ ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ ที่เราตำเมื่อสักครู่นะคะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาป่นลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ คนไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะได้ น้ำแกงที่เข้มข้นนะคะเพื่อนๆ รอให้เดือดก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะเพื่อนๆผักที่เราจะทำแกงเลียงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ น้ำแกงเราก็เดือดดีแล้วนะคะ ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยปลานะคะ ปลาย่างของเรานะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผักบางส่วนลงไปก่อนนะคะ เพราะว่า อ่า บาง บางส่วนมันก็ มันต้องใช้เวลาเนาะ เราก็ใส่ฟักทองลงไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ มือสะอาดนะคะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ ช่วงนี้เร่งไฟได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เร่งไฟใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ นะคะ ส่วนที่เหลือใส่ทีหลังนะคะ เพื่อนๆ เราก็สามารถปรุงรสได้เลยค่ะนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้รสชาติเข้มข้นนะคะ ที่ขาดไม่ได้ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ ไม่เยอะนะคะ ใส่นิดหน่อยพอนะคะ หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผักที่เหลือลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบแมงลักเอาใส่ทีหลังนะคะเราจะใส่ทีหลังเลยท้ายสุดสุดท้ายเลยนะคะ กุ้งสดเราก็จะใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆมันจะได้ไม่หดนะคะ นี่เลย ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ใส่กุ้งไม่เยอะหรอกค่ะเพราะว่าที่บ้านกินกุ้งกันไม่เก่งนะคะ โอเค ค่ะกุ้งใส่ตอนหลังเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ใส่ใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวมัน มันจะหดตัวเนาะ นะคะใส่ทีหลังเอานะคะรอให้เดือดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่า กุ้งเราก็สุกดีแล้วนะคะแล้วก็ใส่ใบแมงลักตอนสุดตอนสุดท้ายเลยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆแกงเลียงกุ้งสดนะคะ ใส่ปลาย่างด้วยนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะเพื่อนๆเราก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆร้อนๆเลยค่ะ โอเคของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆถ้าคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ